มันไม่สงบก็ดูมันตรงไม่สงบ แล้วมันก็สงบ
เอาไข่ออกมาไวๆ
ฉะนั้นธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าจึงเป็นเครื่องสอน
นี่หมองไข่หรอบ่
เข้าวัดมหาธรรมะ
มาสิเก็บให้
เป็นชีวิตที่เราเริ่มต้นที่ถูกต้อ้ง
โอ ยเดี๋ยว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  สิจัดห้องให้เอาไข่ออกมาหิวข้าว
ถ้าเราไม่มาอย่างนี้เราจะไม่รู้เรื่อง คำสอนพระพุทธเจ้า
ไข่ออกมาเออ
ไม่รู้เรื่องจิตใจของเรา
เดี๋ยวโอ้ยหมดหมองไข่แล้วพี่น้องเอ้ย
เราก็ไม่สามารถที่จะมาแก้จิตใจของเราได้ ไม่สงบก็ไม่สงบอย่างนั้นเอง
เอาฟังเทศพร้อม
หาทางดับไม่ได้ มีศีล
ไข่ออกแต่สองหน่วยพุ่น
ทำให้มีสมาธิคนเนี่ย ทำบุญทำหนึ่งไว้บ้างเจริญวิปัสสนา พอสงบแล้วเราก็แก้ตรงที่ใจไม่สงบนั่นเอง มันไม่สงบก็ดูมันตรงไม่สงบ แล้วมันก็สงบ มันคิดมากก็ดูตรงคิดมากคำว่าพุทโธขึ้นมา พอมาพุทโธมากๆขึ้นมันจะ ตัดใจได้ มันไม่ห่วง การคนที่ยังทางธรรมะคือหนทางดับทุกข์
ได้เวลาแล้วขอไข่หน่อย
หรือว่ากำลังเดิน
ขอไข่หน่อยหื
ไปตามทางดับทุกข์ พระพุทธเจ้าออกบวชจึงได้ร้องว่าเป็นสุขหนอ แต่พระองค์ปฏิบัติทูล ทั้งวัน ทั้งเรื่องนอกวังเรื่องในวังเรื่องในบ้านตัวเองเรื่องนอกประเทศตัวเอง ก็กลัวอีกว่ามันจะเสียไปอีก ทุกอย่าง